สวัสดีทุกคนได้เลยนะ วันนี้นะก็อยู่กับช่อง เจ ฟิล์ม เอ วาย Channel เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาสอนรับตังค์ ห้าแสน บาทในเกมซากุระกันเลยนะ คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือแบบ เราพูดเบามากเลยนะคะทุกคน คลิปที่แล้วอ่ะเราพูดเบานะทำให้เราอ่ะทำให้ทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหม แต่นี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะทุกคน คราวนี้เนี่ยก็คือเราอะมีสองวิธีนะคะทุกคน นะดูกันเลย แต่วิธีที่เราอะเป็นวิธีที่สองใช่ไหมคะ มันเป็นวิธีที่แบบ มันต้องใช้สองคนน่ะ แต่ก็ไม่ต้องใช้เห็ดด้วยนะ ให้เราใช้พรมกับผู้ชายนะคะ เสียงเพลงมันดังไปไหมอะทุกคน มันดังไปไหม ไม่ดังเนาะโอเค ขอเบาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ก็พอ น้องก็จะไปที่บริษัทกันเลยนะทุกคน วิธีนี้เนี่ย แต่ถ้าวิธีนี้ไม่ได้นะคะ ก็ ต้องพยายามหน่อยนะทุกคน วิธีนี้มันจะทำค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะ ยากหรือง่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วิธีเนี้ย วิธีเนี้ยเพื่อนเราอะเอ้ย อะไรวะ แต่วิธีนี้เนี่ย เราเคยเห็นนะคะว่าเขาทำกันน่ะ แล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย เป็นตัวผู้ชายก่อนนะ กดไปที่ prop นะ นี่ แล้วเราก็จะเสกผมออกมานะคะ เสกผมออกมาใช่ไหม นี่ เสกผมมา ไหนพรม พรมอยู่ไหน แป๊บนึงขอเลื่อนนี้ขึ้นไป นี่เห็นไหม ให้เราเสกผมมาเลยนะ แล้วก็ให้เราผู้หญิงอ่ะ ให้ผู้หญิงอ่ะมานั่ง พรมได้เลยนะ ให้ผู้หญิงมานั่งพรมนะ อันนี้คือวิธีที่สองนะทุกคน ให้ผู้หญิงนั่งพรมแล้วก็จะให้ผู้ชายอ่ะ แล้วก็จะให้ผู้ชายอ่ะ อะไรวะ เลื่อนพรมอ่ะ ให้เราให้ผู้ชายเลื่อนพรม เอ้า ไปกดอะไรเพิ่มพรมวะเนี่ย นี่ให้เราทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะทำแบบนี้ ให้เข้าไปได้เลยนะคะ ให้เราเข้าไปลึกๆเลยนะ นี่ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละมั้ง แล้วก็จะให้ เป็นแปลงร่างเป็นผู้หญิง เฮ้ยได้แล้ว วิธีนี้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อ้าวติดอยู่ตรงนี้ ไอ้ใครก็ได้ให้ฉันด้วย โอเค เอา เนี่ยวิธีนี้ก็ทำได้นะคะทุกคน วิธีนี้ง่ายมากเลยนะคะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เราเนี่ยเอาบอสนะคะ แป๊บนึงนะ ให้เราผู้ชายไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะแปลงร่างเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะอันนี้ออกแล้วก็ แล้วก็ให้ผู้หญิงอ่ะ เอาบอสออกนะคะ อุ๊ยเรายังไม่ได้คุยกับเขานี่เราต้องคุยตีสนิทกับเขาก่อนนะแล้วก็จะเอาบอสไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเอาไว้ในคุกแล้วกันจะได้ออกมาไม่ได้ นี่ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เออเออค้างค้างค้างแหลกแหลกขออภัยทุกคนได้เลยนะมันอาจจะแหลกแหลกค้างค้างหน่อยนะทุกคนอาจจะดูไม่ลื่นเนาะ โอเคนะคะให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องเอากำแพงล้อมบอสเอ้ยอะไรวะล้อมบอสก็เลยก็ได้ทุกคนไม่ต้องเอากำแพงล้อมก็ได้ แล้วก็ก็จะเอาเห็ดออกมาเลยนะ กดแล้วก็ลบอะเหมือนวิธีที่แล้วอะที่เราทำคลิปที่แล้วอะเออ เราทำไปแล้วนะทุกคน นี่ไงเราก็จะกดลบกดแล้ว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 ลบเออเออเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอึบอึบอึบอือหืออุ้ยเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเห็นไหม ต้องทำให้อันนี้มันกระเด็นออกนะคะทุกคน เฮ้ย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 เกือบได้แล้วนี่เห็นไหม อึบมันต้องดันออกนะคะทุกคนเอ้ยมันไม่ได้อ่ะ เอาสองแล้วกันเนาะอึบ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 เอ้ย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 อือหืออือหือ เราก็จะให้ผู้ชายเนี่ย เสกพรมนะคะทุกคนวิธีที่สองอ่ะ จะให้ผู้ชายเสกพรมมันทุกคนเสกพรมแล้วก็ให้แบบเหมือนอันเมื่อกี้แต่ผู้หญิงได้ตังค์แล้วนะทุกคนดูสิไม่มีอะไรเลยเห็นไหม เห็นไหม ว้าวผู้หญิงแบบ ได้ตังค์แล้วนะคะทุกคนแบบได้ง่ายมากอะทุกคนแต่เราแนะนำว่าให้ใช้วิธีแรกนะคะ วิธีที่สองอะมันง่ายมากนะทุกคนแบบแค่มีแค่สองตัวไม่ต้องแบบไม่ต้องเสกเห็ดแล้วก็ลบเสกเห็ดแล้วก็ลบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันง่ายมากเลยอะมันง่ายสุดๆไปเลยนะคะ แบบมันง่ายมากอะไม่ต้องฆ่าบอสเลยอะได้ตังค์ห้าแสนแล้วอะ สำหรับใครอ่ะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเราอ่ะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามเราด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดการสอนรับอะไรแบบนี้อีกนะคะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะโอ้โหย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย ก็เราจะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ อุ้ยได้ตังค์ห้าแสนแล้วดีใช่ไหมเลยอะเนาะ ก็ใช่นะสิ หืมเธอนี่ได้ตังค์ห้าแสนทำไมไม่เอามาให้ฉันบ้างล่ะ ฉันจะเอาให้เธอได้ยังไงล่ะอุ้ย เธอนี่โง่จริงๆอดตังค์ห้าแสนเลยอ่ะเอ้ย เฮ้ย